สวัสดีครับอยู่กับช่องกอเก่งเกิดมาซ่อมนะครับ กับออติสนะ ออติสคานผุนะครับคานยึดช่วงล่างก็ผุ อันนี้คานอันใหม่แต่สภาพสุดยอด <laughs> คานอันใหม่นะครับ เดี๋ยวเอาไปให้ อีกอู่หนึ่งนะครับอีกอู่หนึ่งเขา ทำตรงนี้ให้นะ ผุมาเลยครับเนาะ เนี่ย อันนี้ก็รื้อเอาแค่นี้ไปนะครับ ถ้าเขาจะไปรื้อเพิ่มมาเดี๋ยวให้เขา รื้อเอาหรือไม่ให้โทรมาบอกเดี๋ยวจะได้ไปช่วยรื้อนะครับ ที่ วับ คร่าวๆ ไปโอ้โหวันนี้แดดสุดยอดเลยแดด เอ้าลืมค้อนเดี๋ยวค้อน เดี๋ยวไปอู่นู้นก็ได้ ไปเอาที่นู่นก็ได้ค้อน ซุปโอ้โห ร้อน สุดยอดเลยครับวันนี้ อันนี้อยู่นี่นะครับเนี่ยไมตี้เอ้ยไม่ใช่ D4D โอ้วันนี้รถเยอะมาก กี่โมงแล้วนี่โอ้ย11 โมงกว่าๆแล้วใกล้จะเที่ยงอีกแล้วนะครับพี่น้องนะครับทำทุกอย่างนะครับโอ้ นอกจากว่าจะซ่อมรถ ปะผุ <laughs> โอ้มันต้อง ทำอ่ะนะมันต้องทำครับมันหลีกเลี่ยงไม่ได้นะครับ งานช่วงล่างพอเวลาตัวรถมันเกิดการผุ นะครับมันต้องเอามาทำไม่ทำก็ไม่ได้นะครับ ขนาดน็อตนี่เอาไม่ออกเลยนะ ตัดอย่างเดียวครับ แล้วแต่อู่ก็จะทำยังไงนะแต่ให้งานออกมาแข็งแรงนะครับจุดยึดเท่าเดิมเหมือนเดิม ช่างฝีมือนะครับช่างฝีมือช่างเก่งๆ ติด อันนี้เข้ามาในเส้นคลองเจ็ดนะครับคลองเจ็ด ไกลๆบ้านนะไม่ไกลแล้วครับของผมอยู่คลองเก้า อันนี้คลองเจ็ดนะครับ อู่ที่ลากมา เอาลากรถมาให้เขาทำนะ พวกกันเนี่ยครับ เกลียดไปไกล <laughs> ไกลเกินก็ไม่ไหวเหนื่อยครับ คนนี้ก็แกก็ฝีมือดีอยู่นะครับ ชัวร์ตรงนี้ก็โรงงานอะไรบริษัทอะไรธัญทิพย์ บริษัทธัญทิพย์ ลงนะครับ มองไม่เห็น <laughs> เดี๋ยวไปเจอที่อู่เลยดีกว่า